เนี่ย
เจี๊ยบ เจี๊ยบตอนนั้นได้ปลาว่ะ นี่ไงอัดอยู่เนี่ย
สีขาวๆนะลูก
นี่อัดอยู่นี่ไง ไอสัตว์ หัวขาวๆแม่งแล้วเอาอยู่สองตัวอยู่ในรถนั่นแหละ
แล้วนี่ดูจิตเล็กมีป่ะ
แกะแกะดูอ่ะ มันมีแต่ต้องแกะแกะดู ปลาที่ไหน น้านัทได้ปลาแล้วมารับของด้วยนะครับ
ได้ไหม
คันแข็งเอาคันแข็งนี่แหละ ว่าอะไรมันต้องแดกอสุจิไอ้ซ่า
อ้าวเหี้ย แดกสุจิจริงๆ โอ้โหแบกเลยกินกุ้งขาวๆกูสุจิตีเลย
ก็บอกเออ วันนั้นตีสีอะไรอ่ะ
ขาว ไปไหนวะ
ตัวเบ็ดตัวเบ็ดไปไหนหมด
ไปไหนวะ